กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐอินเดีย ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ กรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดีย ในการนี้ทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งขุดค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ที่กรุงกบิลพัส ปัจจุบันคือเมืองปิปราหวะ ชนบทเล็กๆในรัฐอุตตรประเทศ ชายแดนทางตอนเหนือของอินเดียติดกับเนปาล โดยในพระอบมีคำจารึกว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีลักษณะเป็นพระบรมอัฐขนาดค่อนข้างใหญ่ ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว รัฐบาลอินเดียได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่ห้องจัดแสดงนิทรรศการภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนและพุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้เข้าชมและกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อมารัฐบาลไทยได้สร้างบุษบกไม้สักแกะสลักปิดทอง ส่วนยอดบุษบกทำจากทองคำหนัก หนึ่งร้อยเก้ากรัม ประดับด้วยอัญมณีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และมอบให้เป็นของขวัญแก่รัฐบาลอินเดียเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์